รวมไอเดียเทรนด์งานแต่งงานที่น่าสนใจในปี 2024 บอกเลยว่าว่าที่บ่าวสาวห้ามพลาดคลิปนี้ 1. All White เรียบหรูไขว่ luxury ใส่ลูกเล่นให้โทนสีขาวชวนน่ามอง ชนิดวัสดุของตกแต่งที่ใช้ การจัดเรียงดอกไม้ หากผ่านการออกแบบอย่างปราณีตแล้ว จะทำให้งานแต่งโทนสีขาวยิ่งส่งเสริมให้บ่าวสาวดูโดดเด่นขึ้น และลบข้อกังวลเรื่องสีชุดจะกลมกลืนไปกับงานได้เลยค่ะ 2. A Garden Home ยกสวนในฝันมาอยู่ในงานแบบสไตล์ของบ่าวสาว ไม่ว่าจะ English Garden Cozy Garden ใช้วัสดุจากธรรมชาติจริงๆ ผสมผสานกับการใช้เทคโนโลยีสร้างบรรยากาศให้สมจริงด้วยเอฟเฟกต์กราฟิก motion ต่างๆ และการดีไซน์ที่ใส่ตัวตนของบ่าวสาวลงไปทำให้สวนในฝันของแต่ละคู่ออกมามีกลิ่นอายความอบอุ่นที่แตกต่างกัน 3. Color Matching การเลือกใช้คู่สีที่โดดเด่นโดยดึงมาจากเรื่องราวของบ่าวสาว เพื่อให้สีเป็นตัวแทนในการเล่าเรื่องถึงความหมายต่างๆ และสะท้อนเอกลักษณ์ของแต่ละคู่ออกมา แล้วนำมา matching ให้ลงตัวทำให้ decoration ออกมาไม่เหมือนใคร decoration เป็นอีกหนึ่ง part ให้บ่าวสาวแสดงถึงความเป็นตัวตนแล้วถ่าย